จากนั้นให้นักเรียนเปิดแบบฝึกทักษะภาษามาที่หน้า 31 นะคะ กิจกรรมที่ 10 แต่งประโยค จากคำต่อไปนี้ นักเรียนอาจจะแต่งประโยคที่แตกต่างจากคุณครูก็ได้นะคะ แต่ในประโยคจะต้องมีใครทำอะไรด้วยนะ ทีนี้มาดูคำที่ 1 กันค่ะ เพื่อนบ้าน แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน เอาคำว่าฉันมีเพื่อนบ้านก็ได้นะคะ เขียนเลยค่ะ ชออะนอ ฉัน มออี มี พอเอือนอเพื่อน ไม้เอก เพื่อน บออานอบาน ไม้โทบ้าน ทวนการอ่านอีกรอบนึงค่ะ ฉันมีเพื่อนบ้าน ต่อไปค่ะคำว่า ขวางทาง แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน งูเลื้อยขวางทางนะคะ งออูงู ลอเอือยอเลื่อย ไม้โทเลื้อย ขอวออางอขวาง คออางอทาง อ่านประโยคอีกรอบนึงค่ะ งูเลื้อยขวางทาง ต่อไปค่ะคำว่าต้นไม้ แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน ฉันปลูกต้นไม้อันนี้ก็ได้นะคะ สะกดค่ะชออะนอ ฉัน ปลออู กอปลูก ต้น ตอโอนอตนไม้โทต้น มอไอไม้ไม้โท ไม้ ทวนการอ่านประโยคอีกรอบค่ะ ฉันปลูกต้นไม้ ต่อไป ฝนตก แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน ที่บ้านฉันฝนตก ทีนี้เขียนเลยค่ะ ทออีทีไม้เอกที่ บออานอบานไม้โท บ้าน ชออะนอฉัน ฝอโอนอฝน ตอโอกอตก ทวนการอ่านประโยคอีกรอบค่ะ ที่บ้านฉันฝนตก ต่อไปคำว่า ตั้งใจ แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน ฉันตั้งใจเรียน เขียนเลยค่ะ ชออะนอฉัน ตออะงอตังไม้โท ตั้ง จอไอ ใจ รอเอียนอ เรียน นะคะ อ่านประโยคอีกรอบนึงค่ะ ฉันตั้งใจเรียน ต่อไป เรียบร้อย เรียบร้อยเราจะแต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน ฉันแต่งตัวเรียบร้อย ทีนี้เขียนเลยค่ะ ชออะนอฉัน ตอแองอ แตงไม้เอก แต่ง ตออัว ตัว แล้วก็เรียบร้อย รอเอียบอเรียบ รออยอรอย ไม้โท ร้อย ทวนการอ่านประโยคอีกรอบหนึ่งค่ะ ฉันแต่งตัวเรียบร้อย ต่อไป ตัวใหญ่ แต่งประโยคว่าไงดีคะนักเรียน แต่งว่า ช้างตัวใหญ่ก็ได้นะคะ เขียนเลยค่ะ ชออางอช้างไม้โท ช้าง ตออัว ตัว หอยอไอ ใหญ่ ไม้เอก ใหญ่ ทวนการอ่านอีกรอบนึงนะคะ ช้างตัวใหญ่ เสร็จแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมที่ 10 เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน